จะเป็นยังไงเมื่อแอร์โฮสเตสกับแฟนหนุ่มวางแผนขโมยเพชรมูลค่ากว่าพันล้านบนเครื่องบินเพื่อไปใช้หนี้แต่กลับผิดแผนเมื่อมีกลุ่มโจรมาจี้เครื่องบินเสียก่อน สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสัญชาติอินเดียเรื่องปล้นกลางอากาศนำแสดงโดยยามีโคทมซันนี่คาลชานและอินเทอร์เนลเซงคุปตาถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับณสนามบินคุนลูเจ้าหน้าที่สืบสวนได้บอกอังกฤษให้คายความลับออกมาเขาเลยย้ำว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เช่นนั้นคงไม่ได้โดนอัดจนจมูกหักแบบนี้แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับแปดชั่วโมงก่อนหน้านี้ได้มีคนกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าไปที่สนามบินอัลอาซาดเช่นเดียวกับเนฮาแอร์โฮสเตสสาวแต่พอเธอได้ต้อนรับผู้โดยสารที่พาลูกมาด้วยก็อึ้งไปเพื่อนเลยแซวว่าอีกไม่กี่เดือนลูกของเธอก็จะคลอดแล้วนั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเศร้าขึ้นมาแปดเดือนก่อนหน้านี้เนฮาโดนผู้โดยสารชายชื่ออังกฤษทักท้วงเรื่องเธอนำอาหารผิดมาให้เธอเลยนำอาหารของตัวเองมาให้แทนแม้จะไม่ใช่ความผิดของตัวเองก็ตามนั่นเลยทำให้เขารู้สึกประทับใจจึงชวนเธอไปทานดินเนอร์ด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธไปครับตกดึกขณะเนฮามาเที่ยวก็เจออังกฤษอีกครั้งซึ่งเขาก็จีบเธอหนักยิ่งกว่าเดิมแต่เธอก็ไม่สนใจอยู่ดีทว่าขากลับรถก็ดันเสียดีที่อังกฤษขับผ่านมาเลยอาสาขับไปส่งเธอยังที่พักนั่นเลยทำให้เธอเริ่มรู้สึกประทับใจแล้วหลังจากนั้นไม่นานเธอก็รับรักเขาเพราะทนลูกตือไม่ไหวครับแล้วภาพก็ตัดมาที่ขณะเนฮากำลังปิดประตูเครื่องบินได้มีชายชรามาขอน้ำร้อนแล้วชายอีกสองคนที่นั่งใกล้กันก็ขอน้ำผลไม้รวมสักพักก็ได้เจออังกฤษบนเครื่องทำให้นึกถึงตอนที่เธอบอกเขาว่าเธอท้องเขาเลยสบถออกมาก่อนจะเดินไปบอกเธอที่กำลังหน้าเสียว่าเขายินดีมากที่เราจะได้มีลูกด้วยกันจากนั้นก็ขอเธอแต่งงานนั่นเลยทำให้เธอดีใจมาก รุ่งขึ้นอังกฤษก็กล่าวว่าจะโทรไปหาแม่ของเนฮาเธอเลยจะให้ลูกพี่ลูกน้องชื่อสุธานสุเป็นคนบอกแทนทันใดนั้นก็มีนักเลงสองคนโทรมาหาเขาซึ่งพอเขาออกไปหาก็ดูจะมีเรื่องกันทำให้เนฮาเป็นห่วงจนได้รู้เขาทำบริษัทประกันเพชรแต่สองปีก่อนพนักงานทำเพชรมูลค่าสองร้อยล้านรูปีของพวกมันหายก็เลยต้องชดใช้พวกมันจึงเสนอให้ขโมยเพชรของบริษัทแทนทำให้เขาลังเลว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีเธอเลยบอกสาเหตุของรอยแผลเป็นที่ไหล่ว่าเป็นเพราะพ่อของเธอไปฟอกเงินให้คนชั่วเลยถูกเก็บเธอจึงโดนลูกหลงไปด้วยดังนั้นเลยไม่อยากให้ลูกของเราต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมแบบนั้นจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อังกฤษยิ้มอย่างอารมณ์ดีมือมือขวาส่งรหัสเปิดกล่องเพชรมาให้ สองถึงสาม วันก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังกังวลเรื่องความปลอดภัยของเพชรที่จะจ้างบริษัทของอังกฤษเป็นคนส่งไปฟอกเงินที่อินเดีย เจ้าหน้าที่เลยอธิบายว่าจะนำเคสฝังเพชรใส่ในกล่องล็อกรหัสสองชั้น ตัวตนคนส่งจะถูกเก็บเป็นความลับ นอกจากนี้ตัวโทรศัพท์เองก็มีซิมที่ส่งสัญญาณ จี พี เอส ติดตามได้ แต่มือขวาของรัฐมนตรีก็ยังคงไม่มั่นใจ จนเจ้าหน้าที่บอกรับประกันสินค้า รัฐมนตรีเลยตอบตกลงทันที ด้านอังกฤษเขาพามือขวาไปเที่ยว พร้อมชักชวนให้ร่วมมือขโมยเพชรมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้าน โดยจะแบ่งคนละครึ่ง แต่มือขวาก็ยังคงกังวลว่าโทรศัพท์จะส่งสัญญาณเตือนตอนถูกขโมย เขาเลยบอกถ้าสูงเกิน สามหมื่น ฟุต สัญญาณจะใช้ไม่ได้ สุดท้ายมือขวาเลยตกลงจะร่วมมือด้วย ขณะอังกฤษกำลังฝันหวานอยู่บนเครื่อง เนหาก็มาแจ้งว่าคนส่งของไม่ได้ขึ้นมาทำให้เขากังวลจึงเดินหาแม้จะเป็นเวลากำลังขึ้นบินก็ตาม สุดท้ายเลยได้รู้ทางบริษัทเปลี่ยนคนส่งของ ดังนั้นเลยไปบอกเนหาให้ตามหาตัวหมอนั่น โดยสังเกตได้จากหมอนั่นจะไม่กินหรือดื่มอะไรบนเครื่องเด็ดขาด ในที่สุดเนหาก็เจอตัวคนส่งของ อังกฤษเลยวานเธอใช้วิธีการอะไรก็ได้ให้หมอนั่นเข้าห้องน้ำสัก สองถึงสาม นาที เพื่อที่เขาจะได้ไปเปิดเช็คกระเป๋า เธอเลยแกล้งทำของหกใส่แต่ขณะอังกฤษจะไปเช็คกระเป๋า ทันใดนั้นก็มีชายโม่งสามคนโผล่มาจี้เครื่องบินลำนี้ ทำให้ทุกคนตกใจกลัว นักบินเลยส่งสัญญาณว่าถูกไฮแจ็ค ส่วนสลัดอากาศ พวกมันตะโกนถาม ตำรวจอากาศคือใคร พร้อมจับเนหาไปตัวประกัน ตำรวจจึงต้องยอมปรากฏตัว เลยโดนมัด แล้วก็พาไปอยู่อีกที่ ทันใดนั้นผู้โดยสารคนหนึ่งก็ลุกขึ้นสู้ แต่กลับโดนลุมกระทืบ นั่นเลยทำให้ทุกคนหวาดกลัวเข้าไปใหญ่จากนั้นพวกมันก็เก็บโทรศัพท์ของทุกคน พร้อมย้ายที่นั่งของผู้โดยสารครับ ด้านสลัดอากาศ พวกมันจับตัวเนฮาเพื่อไปต่อรองกับนักบิน พร้อมบอกข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวอาดิลมี ไม่เช่นนั้นจะจัดการผู้โดยสารทีละคน และให้บินไปลงที่สนามบินคุนลู ทันทีที่ฝ่ายความมั่นคงรู้เรื่อง ก็สั่งให้รองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองไปจัดการเรื่องอัลดินมี ส่วนรัฐมนตรีเมื่อรู้ข่าว ก็สั่งให้มือขวาไปที่สนามบินคุนลู เพื่อไปจัดการเรื่องเพชร เพราะกลัวจะถูกปล้นไปด้วย ด้านผู้โดยสารเมื่อรู้เครื่องบินจะไปลงที่คุนลูก็โวยวาย สลัดอากาศเลยตะโกนให้เงียบ แต่จู่ๆเด็กก็ร้องงอแงขึ้นมา ทำให้เนหาคิดถึงเรื่องราวในอดีต ที่ขณะเลือกซื้อชุดให้ลูกในท้อง จู่ๆนักเลงสองคนก็โผล่มา พร้อมกับเจ้าหนี้โทรมาทวงเงินอังกฤษ โดยขู่หากไม่คืนเงินจะจัดการเนหา ทำให้เขาโกรธที่มันดึงเธอมาเกี่ยวด้วย เลยบอกจะไม่คืนเงินให้สักบาท จากนั้นทั้งคู่ก็หนีไปขึ้นรถแต่นักเลงก็ตามมาเล่นงานเขา เธอเลยเข้าไปห้ามจนโดนถีบเข้าที่ท้อง แล้วก็สลบไป เมื่อเนหาตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลก็พบตัวเองสูญเสียลูกในท้องไปเลยร้องไห้ฟูมฟายอันกิจจึงเข้ามาปลอบทันใดนั้นเจ้านี้ก็โทรมาอีกเธอที่โมโหเลยตอบตกลงจะร่วมมือขโมยเพชรเพราะเธอเสียลูกไปแล้วจึงไม่อยากเสียเขาไปอีกคนนั่นเองณบนเครื่องบินอันกิจแกล้งเธอเป็นหอบหืดพร้อมอ้างกับสลัดอากาศว่ายาพ่นอยู่ในกระเป๋าแต่ทันทีที่เขาเจอกระเป๋าใส่เพชรพวกมันก็โผล่มาที่ด้านหลังและด้วยโกรธที่เขาตุกติกจึงชกหน้าเขาเต็มแรงจนจมูกหักเนหาเห็นอย่างนั้นเลยขอพวกมันมาทำแผลให้เขาส่วนรองตอนนี้ก็กำลังไปนำตัวอัลดิลมีออกจากคุกตามคำเรียกร้องของสลัดอากาศขณะเนหามาทำแผลให้อังกฤษเขาก็วานให้เธอไปเอาเพชรมาแต่เธอก็ไม่กล้าเสี่ยงเขาเลยขู่พร้อมอ้างเธอเป็นคนอยากจะขโมยเองทำให้เธอเริ่มกลัวเขาเขาเลยขอโทษและอ้อนวอนเธออีกครั้งแต่เธอก็ยังปฏิเสธอยู่ดีและเสนอให้หาทางอื่นแทนส่วนรองหลังพาอัลดินมีมาที่สนามบินก็ได้รับคำสั่งใหม่จะมีหน่วยซุ่มยิงคอยจัดการพวกสลัดอากาศรวมถึงอัลดินมีด้วยทำให้เขากังวลสักพักมือขวาก็พรรคพวกก็มารายงานตัวกับเขาครับด้านกัปตันเขาเรียกสลัดอากาศมาคุยกับทางการอินเดียเรื่องข้อตกลงเนหาเลยแกล้งจะเป็นคุยกับพวกมันอีกคนที่เฝ้าอยู่อันกิจเลยฉวยโอกาสนั้นลอบไปที่กระเป๋ายังชั้น business อีกครั้งแต่พอถอดซิมและสลับโทรศัพท์ได้สำเร็จพวกมันคนหนึ่งก็เห็นเข้าเลยสงสัยกระเป๋านั่นมีอะไรกันแน่จึงไปรื้อจนเจอเพชรเลยจะเรียกพรรคพวกมาดูอันกิจเลยพุ่งไปยื้อแย่งอาวุธซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เครื่องลงจอดพอดีพวกมันรู้อย่างนั้นเลยกรูไปเล่นงานเขาจนหมอบแล้วก็ลากตัวไปซ้อมต่อในห้องน้ำส่วนตำรวจอากาศที่แก้เชือกรัดข้อมือได้ก็ไปหยิบปืนที่ตกอยู่และจัดการสลัดอากาศได้หมดทำให้ทุกคนโล่งใจส่วนรองที่รู้ข่าวแม้จะงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ดีใจที่ทุกคนปลอดภัยเลยรีบสั่งเตรียมการให้นำผู้โดยสารทุกคนลงจากเครื่อง ด้านตำรวจอากาศเมื่อเดินไปที่ห้องน้ำก็เจออันกิจถูกระเบิดมัดไว้กับตัวเลยตะโกนให้ทุกคนหนีเนหาเลยรีบพาทุกคนอพยพคนส่งของรู้อย่างนั้นเลยรีบไปหยิบกระเป๋าก่อนจะลงจากเครื่องไปด้านรัฐมนตรีเขารีบแถลงข่าวว่าจัดการพวกที่จี้เครื่องบินได้แล้วและผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยดีส่วนเนหาพอไม่เห็นอันกิจก็เป็นห่วงส่วนอันกิจนั้นรองได้สั่งให้หน่วยกู้ระเบิดไปจัดการจนได้รู้ว่าเป็นระเบิดปลอมอันกิจที่ถูกช่วยไว้ได้เลยไปหยิบกระเป๋าแล้วรีบออกไปจากเครื่องบินเนหาที่เห็นเขาปลอดภัยก็รู้สึกโล่งใจส่วนรองพอได้รับแจ้งว่าศพพวกสลัดอากาศหายไปก็งุนงงมากครับด้านรองเขาสั่งให้ปิดตายอาคารทันทีแล้วก็เรียกหาตำรวจอากาศซึ่งพอได้เจอกันตำรวจก็บอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนื่องจากหมดสติ สักพักเจ้าหน้าที่ก็รายงานว่ามีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งออกไปจากพื้นที่ก่อนที่รองจะสั่งปิดอาคารรองเลยปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดจนรู้คนที่หนีไปคงปลอมเป็นตำรวจอากาศบนเครื่องและนี่เป็นการจี้เครื่องบินหลอกๆส่วนพรรคพวกที่เหลือคงจะอยู่ปะปนกับผู้โดยสารจึงจะสั่งสอบปากคำผู้โดยสารทุกคนส่วนอังกฤษเมื่อได้เจอมือขวาก็พบเพชรเป็นของปลอมทำให้เขางุนงงมากเนหาที่เห็นเขาเครียดเครียดเลยเข้าไปคุยด้วยจนรู้เพชรเป็นของปลอมเลยปลอบว่าเราเริ่มต้นกันใหม่ได้เขาจึงโมโหขึ้นมาเพราะวางแผนนี้มานานรวมถึงการหลอกเธอให้ร่วมมือก็อยู่ในแผนนี้ด้วยจากนั้นก็ทำร้ายเธอทำให้เธอรู้สึกเสียใจแต่สักพักก็เปลี่ยนเป็นความโกรธแทน และภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่เนฮากำลังเสียใจเพราะสูญเสียลูกในท้องสักพักสุธานสุลูกพี่ลูกน้องก็โทรมาหาด้วยความเป็นห่วงเพราะก่อนเธอจะโดนทำร้ายเธอกำลังโทรหาเขาอยู่พอดีเลยได้ยินเสียงอังกฤษบ่นกับนักเลงเรื่องที่ทำร้ายเธอพร้อมไล่พวกมันไปเธอรู้อย่างนั้นเลยนั่งรถติดตามอังกฤษจนได้เห็นนักเลงสองคนเป็นลูกน้องของเขาที่จ้างมาเพื่อให้เธอยอมตกลงร่วมมือปล้นเพชรตามแผนรวมถึงได้เห็นภาพเขาพลอดรักกับหญิงอื่นด้วยนั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากที่รู้ทั้งหมดเป็นแผนการของอังกฤษหลังเนหาตั้งสติได้ก็โทรหาสุธานสุเพื่อวางแผนปล้นเพชรทำให้เขาสงสัยทำไมเธอถึงกลับเข้าสู่วงการปล้นอีกครั้งกับทำไมต้องวางแผนให้ยุ่งยากเธอเลยบอกเธอไม่ได้แค่อยากได้เพชรแต่อยากทำลายชีวิตของอังกฤษด้วยโทษฐานที่ทำให้เธอต้องสูญเสียลูกไปจากนั้นก็รวมทีมกันขึ้นมา เมื่อรองกำลังสอบสวนทุกคนเนหาก็กังวลมากโดยเฉพาะตอนที่รองสอบสวนลูกทีมแต่พวกนั้นก็แก้ตัวจนดูไม่น่าสงสัยส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆก็มองว่าอังกฤษน่าสงสัยที่สุดและภาพก็ตัดมาเมื่อตอนต้นเรื่องที่รองสอบสวนอังกฤษและสงสัยเขาเป็นพวกเดียวกับสลัดอากาศเพราะพวกมันซ้อมแต่เขาแถมระเบิดก็เป็นของปลอมแต่เขาก็ยังคงหาเรื่องพวกมันไม่เลิกซึ่งอังกฤษก็ปฏิเสธเหมือนเช่นเคยส่วนรัฐมนตรีเขาได้รับแจ้งจากมือขวาว่าเพชรที่ได้มาเป็นของปลอมทันใดนั้นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงก็โทรมาบอกว่าต้องแถลงข่าวอีกรอบเพราะการจี้เครื่องบินถูกจัดฉากขึ้นทำให้รัฐมนตรีโมโหมากด้านรองเมื่อสอบสวนมากเข้าก็เริ่มสงสัยเนฮะจะมีเอี่ยวด้วยเพราะหลักฐานเริ่มบ่งชี้ไปที่เธอเนื่องจากตำรวจอากาศตัวจริงสั่งน้ำผลไม้กับเธอแต่เธอดันให้แอร์อีกคนมาเสิร์ฟจึงสั่งให้ลูกน้องไปเรียกเธอมาสอบปากคำเธอที่ไหวตัวทันเลยโทรไปหารัฐมนตรีรัฐมนตรีที่โมโหอยู่เลยขู่จะจัดการเธอพร้อมพรรคพวกเธอเลยบอกให้เขาดูข้อความที่เธอส่งไปให้เซอร์ก่อนซึ่งพอเขาได้ดูก็เครียดขึ้นมาทันทีเมื่อเนหาถูกสอบปากคำรองก็เดาว่าเธอคงร่วมมือกับสุธานสุแต่เธอก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องรองเลยเปลี่ยนไปจี้เรื่องเธอเป็นคนวางยาตำรวจอากาศตัวจริงแทนส่วนอันกิก็เริ่มเอะใจอะไรหลายๆอย่างรวมถึงตอนที่เนหาลบรูปตัวเองจากโทรศัพท์ของเขาด้วย ทันใดนั้นรัฐมนตรีก็โทรมาหารองและถามซ้ำๆรองสืบเรื่องการจี้เครื่องบินหรือการปล้นเพราะถ้าเป็นการจี้มันไม่เคยมีการจี้เกิดขึ้นเนื่องจากทางเราถูกหลอกส่วนรัฐมนตรีก็ไม่ต้องการเสียหน้าพร้อมสั่งให้ปล่อยผู้โดยสารและเก็บพาสปอร์ตไว้สุดท้ายรองเลยสั่งให้ปล่อยผู้โดยสารและมองหน้าเนหาด้วยความเครียดแค้นส่วนอังกฤษเมื่อเห็นเนหาออกมาจากห้องก็ลากเธอไปคุยด้วยเพราะมองว่าทั้งหมดเป็นแผนของเธอเธอจึงพยายามปฏิเสธทันใดนั้นมือขวาก็พรรคพวกก็ลากตัวอังกฤษออกไปทำให้เธอตกใจแต่สักพักก็ยิ้มย่อออกมาทว่าขณะเธอจะออกจากสนามบินรองก็จ้องมองเธอไม่หยุดแล้วก็แสยยิ้มเนื่องจากทึ่งในแผนการของเธอ ขณะเนหานั่งรถกลับเรื่องราวก็ได้เฉลยว่าเธอได้วางแผนให้พรรคพวกสามคนปลอมเป็นสลัดอากาศไปขโมยเพชรส่วนตำรวจอากาศตัวจริงเธอจะเป็นคนวางยาแล้วให้สุธาสุปลอมเป็นตำรวจอากาศแทนส่วนเรื่องปืนที่นำขึ้นเครื่องไม่ได้ก็จะให้ชายชรานำน้ำร้อนมาหล่อขึ้นรูปและขณะปล้นก็จะให้คนหนึ่งทำทีเป็นถูกซ้อมเพื่อกันคนอื่นๆลุกมาต่อต้านยึดโทรศัพท์มาให้หมดยกเว้นของชายชราเพื่อถ่ายเป็นหลักฐานว่ามีการจี้เครื่องบินจริงอีกอย่างก็จะได้ยืนยันว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์กับรองส่วนอาวุธที่ใช้ยิงสลัดอากาศตอนท้ายก็เป็นของตำรวจอากาศตัวจริงเพียงแต่ใช้กระสุนดัมมี่และพออังกฤษสลับโทรศัพท์เสร็จค่อยไปชิงมาส่วนที่นำเครื่องไปลงคุนลูก็เพราะที่นั่นเป็นสนามบินขนาดเล็กสุธาสุเลยจะฉวยโอกาสตอนกำลังวุ่นวายหนีได้โดยง่ายส่วนที่ต้องวางระเบิดซึ่งทำจากช็อกโกแลตก็เพื่อซื้อเวลาให้พวกสลัดอากาศเปลี่ยนชุดเป็นผู้โดยสารแล้วหนีออกมาโดยไม่ลืมเตรียมกันว่าถ้าถูกสอบสวนจะต้องตอบยังไงบ้างส่วนที่อังกฤษโดนต่อยหน้าบ่อยๆนั้นก็เพราะเนฮาเป็นคนสั่งให้ทำเพื่อเป็นการแก้แค้นปัจจุบันเนฮายิ้มออกมาด้วยความสะใจที่แก้แค้นอังกฤษและทำตามแผนได้สำเร็จเช่นเดียวกับทุกคนในทีมส่วนอังกฤษกับมือขวาขณะโดนรัฐมนตรีเฆี่ยนตีก็พยายามแก้ตัวว่าเป็นการเข้าใจผิดรัฐมนตรีเลยโชว์ภาพถ่ายรหัสกล่องเพชรให้ดูทำให้อังกฤษรู้ได้ในทันทีว่านี่เป็นแผนการแก้แค้นของเนฮาเลยยิ้มและหัวเราะออกมาที่โดนเธอหลอกก่อนจบขณะอังกฤษนอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลเนฮาก็มาเยี่ยมพร้อมบอกเธอรักเขาจริงเพียงแต่เขามาหลอกเธอจนทำให้เธอที่เคยเป็นโจรมาก่อนต้องกลับไปทำงานแบบเดิมและเป็นเขาที่วอนหาเรื่องเองนั่นเลยทำให้เขายิ้มออกมาที่เธอทำเพราะแก้แค้นไม่ใช่เพราะต้องการได้เพชรเลยเริ่มรู้สึกหลงรักเธอเขาให้แล้วแต่เธอก็ไม่สนใจเขาครับทว่าหลังจากนั้นไม่นานอังกฤษก็ลาสังขารเพื่อออกไปตามหาเธอพร้อมหัวเราะออกมาอย่างสะใจ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเนฮาแอร์โฮสเตสที่ถูกอังกฤษตามจีบจนได้เป็นแฟนกันแต่มารู้ภายหลังว่าเขาหลอกเธอเพื่อให้เธอช่วยเขาขโมยเพชรเธอที่รู้ตัวจึงวางแผนหักหลังและสุดท้ายก็แก้แค้นได้สำเร็จเลยทำให้เธอสะใจเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังปล้นกลางอากาศหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดเก้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ